สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับ การวิเคราะห์ข้อสอบนะครับ จากการเรียนการสอนที่ผ่านมานะครับ คุณครูก็ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะต้องมีการเรียนการสอนออนไลน์ แล้วก็มีการสอบออนไลน์นะครับ ด้วย Google Form นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างข้อมูลนะครับ เวลาที่นักเรียนสอบมาแล้วนะครับ ก็จะมีคะแนนนะครับ แล้วก็มีข้อสอบแต่ละข้อนะครับ ทีนี้เราอยากได้นะครับ ผลลัพธ์ตัวนี้นะไปวิเคราะห์ข้อสอบเราจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าแต่ละข้อก็จะมี ตอบกขคงแล้วก็จะมีตัวเลือกติดมาแบบนี้ แต่ตัววิเคราะห์ข้อสอบเนี่ยเขาต้องการแค่ตัวเลขนะครับ เช่นถ้าตอบกเนี่ยก็คือให้ 1 ถ้าตอบขเนี่ยก็คือเลข2นะครับ ถ้าตอบคก็คือเลข 3 ตอบงอก็คือเลข4นะครับ แล้วก็เอาเลข 1 2 3 4 นี้ไปวิเคราะห์ข้อสอบนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับทำอย่างไรนะครับ โอเค อันดับแรกเลยเราต้องติดตั้งโปรแกรมวิเคราะห์ข้อสอบเสียก่อนนะครับ ผมจะแชร์ลิงก์นี้ใต้คลิปสอนให้นะครับ พอท่านได้ลิงก์แล้วนะครับ ท่านก็เอาลิงก์นะครับเนี่ยนะครับไปวางแล้วก็กด Enter ครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดครับ ชื่อโปรแกรมวิเคราะห์ข้อสอบก็คือ SIA นะครับ เสร็จแล้วนะครับเปิดมาถึงตรงนี้ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับ คลิกดาวน์โหลดอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็เลือกนะครับว่าเราจะเก็บไฟล์นี้ไว้ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปก็แล้วกันนะครับ ก็กด save เลยครับ จากนั้นนะครับ ก็จะดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ไม่ใหญ่นะครับ 12 เมกครับแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวโหลดเสร็จแล้วเราก็จะต้องมาติดตั้งแป๊บเดียวเหมือนกันครับ sia_setup.rar นะครับ เราก็ คลิกเปิดขึ้นมาครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการนะครับ แตกไฟล์เพื่อจะทำการ setup นะครับ แล้วก็ แยกไปที่นะครับ เราจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ก็กดโอเคไปเลย นะครับ เรียบร้อยนะครับ พอแตกไฟล์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะไปติดตั้งโปรแกรมกันครับเนี่ย SIA Setup ได้โฟลเดอร์มาแล้วครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาก็จะเห็นโฟลเดอร์ SIA Setup แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนั่นนี่นะครับ วิธีการก็นะครับเนี่ย setup อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเลยครับ จากนั้นนะครับไปที่โอเคครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้เลยรูปคอมพิวเตอร์คลิกเลยครับ แล้วก็กดปุ่ม continue ครับ เขาถามอะไรก็ yes ไปเลยครับ yes ไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ complete successfully นะครับ กดโอเคครับ ตอนนี้เราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาจัดการไฟล์นะครับ ที่เรามีครับผลลัพธ์จากการสอบของนักเรียนก็คือจาก Google Form ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะพาทำเป็นสคริปต์นะครับ ก็คือให้มันมาแปลงนะครับ จากตัวกขคงแต่ละข้อของแต่ละคนเนี่ยนะครับ ออกมาเป็นตัวเลขนะฮะวิธีการทำยังไงนะครับ ท่านก็นะครับ ไปที่ Google Drive ของตัวเองครับไปที่ Google Drive ของตัวเองนะครับ เปิด Google Drive ขึ้นมานะครับเนี่ยเข้าไปที่ Google Drive นะครับ จากนั้นนะครับให้สร้างสคริปต์ขึ้นมาครับ วิธีการนะครับไปที่ใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลือกสคริปต์ของ Google App ครับ คลิกเลยครับ พอเลือกสคริปต์ของ Google App นะครับ เราก็จะได้แอปสคริปต์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะแชร์โค้ดไว้นะครับ ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ ท่านก็มาเปิดครับคอมเมนต์แล้วก็ Copy Code นะครับ ตั้งแต่ฟังก์ชันนะครับ ผมตั้งชื่อว่าฟังก์ชัน analyze นะครับ ก็ Ctrl C เลยนะครับ พอ Ctrl C เสร็จนะครับ ก็นะครับ ตรงนี้นะครับ my function เนี่ยลบไปเลยนะครับ delete ไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปครับ Ctrl V ลงไป เดี๋ยวขยายโค้ดให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ โครงการไม่มีชื่อนะครับ ให้คลิกครับตรงนี้นะครับ แล้วตั้งชื่อเป็นครับ วิเคราะห์ข้อสอบกันละกันครับ วิเคราะห์ข้อสอบครับ จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อวางสคริปต์แล้วก็เปลี่ยนชื่อโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วทำไงต่อนะครับ ให้มาที่ชีตตัวนี้นะครับ ให้มาชีตนะครับ ที่เราจะทำการวิเคราะห์ข้อสอบนะครับ จากนั้นนะครับมาด้านบนนี้นะครับ คลิกไปที่ URL นะครับ แล้วทำการคัดลอก ID เขาเรียกว่า ID ของชีตนะครับ จากหลังนะครับ d slash เครื่องหมาย slash เนี่ยเป็นตัวเลข 1 ขึ้นมา มาจนถึงก่อน slash edit ครับเขาเรียกว่า ID คลิกขวา copy เลยครับ พอ copy ID ของชีตเสร็จนะครับ มาที่สคริปต์นะครับ แล้วก็เอามาบรรทัดที่2นะครับ ผมใส่ 3x ให้ก็ลบ 3x นี้ออก Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นบรรทัดที่3นะครับบรรทัดที่ 3 ต้องมาดูว่านะครับข้อมูลที่เราจะทำการแปลงนะครับ มันอยู่ที่คอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับไปจนถึงคอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับจะเริ่มจากคอลัมน์ E ครับนี่คือตัวข้อสอบครับที่นักเรียนตอบมานะครับอยู่ที่คอลัมน์ E และคนแรกนะครับอยู่ที่ครับแถวที่2นะครับเลข2ตัวนี้คือคนแรกแล้วก็คอลัมน์ E เป็นจุดเริ่มต้นเลย นะครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เราจะนำไปนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าช่วงนะครับก็เริ่มจาก E 2นะครับในสคริปต์นะครับ ผมก็ใส่ตรงนี้เป็น E 2นะครับถ้าท่านเริ่มคอลัมน์ไม่ตรงกันนะครับท่านก็ต้อง เปลี่ยนตัวนี้ให้ตรงกับ ครับกับโค้ดของที่เราจะทำนะฮะเปลี่ยนให้ตรงกันครับตัวนี้ก็คือ E 2ทีนี้นะครับไปจนถึงคอลัมน์ที่เท่าไหร่ครับท่านก็ไล่ดูเลยครับกี่ข้อในตัวอย่างนี้20ข้อนะครับเป็นตัวอย่างชุดข้อสอบของผอ.ทรงพลนะครับต้องขอขอบคุณท่านผอ.นะครับที่เอามานะครับมาแนะนำมาเผยแพร่ทั้งโปรแกรมด้วยทั้งตัวอย่างข้อสอบด้วยนะครับขอขอบคุณ มากเลยนะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้มาจนถึงนะครับข้อ19ข้อ20ข้อ20ก็คืออยู่ที่คอลัมน์ x นะครับ มาจนถึงคอลัมน์ x นะครับ และทั้งหมดครับนักเรียนที่จะมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อสอบมีทั้งหมดกี่คนนะครับ ก็ ไปจนถึง69ครับแถวสุดท้ายคือแถวที่69นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปกำหนด x 69นะครับเป็นกำหนดช่วง ครับตัวนี้ครับผมก็กำหนดเป็น x 69นะครับจะได้รู้ที่ไปที่มาว่า นะครับสองค่านี้นะครับถ้าเป็นข้อสอบของเราเนี่ยเราจะต้องกำหนดนะครับจากคอลัมน์ไหนถึงคอลัมน์ไหนถึงแถวไหนนะครับอันนี้ไปจะถึงคอลัมน์ x ครับแถวที่69นะครับก็ระบุลงไปแค่นี้เองนะครับในส่วนที่กำหนดช่วงนะครับที่เราจะเอามาแปลงนะครับ จากนั้นสคริปต์ก็จะทำการถ้ามันไปเจอกอไก่มันจะแปลงเป็นเลข1ให้ขอไข่เป็นเลข2ให้เองนะครับคอควายจะแปลงเป็นเลข3งองูก็จะแปลงเป็นเลข4นะครับ เสร็จแล้วนะครับรูปแบบของตัวข้อสอบเนี่ยเขาต้องการ ข้อนะครับเขาเรียกว่าเลขนำหน้าของแต่ละแถวนะครับ3หลักก็คือ001 002 003เลขที่1ก็ให้เริ่มเป็น001เลขที่2ก็เป็น002อย่างเงี้ยไล่ไปจนถึงคนสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำสั่งบรรทัดที่10ก็ return ค่าออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เวลามันแปลงเสร็จเนี่ยเราจะให้ตัวเลขที่แปลงเสร็จ ไปปรากฏหรือว่าไปเขียนลงที่ชีตไหนอันนี้ผมก็เขียนคำสั่งเพิ่มเป็น ชีตใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนะครับมาที่ชีตของเราตรงนี้นะครับ ซึ่งการตอบแบบฟอร์มของเราเนี่ยมีแค่ชีตเดียวนะครับ ให้กดบวกตรงนี้ครับ ด้านล่างซ้ายมือเพิ่มแผ่นงานครับกดบวกมาเลยนะครับ มันจะได้เป็นชีตอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ผมอาจจะ test หลายครั้งมันขึ้นชีต6นะฮะ ถ้าท่านเคยทำครั้งแรกมันอาจจะขึ้นเป็นชีต2ครับ อันนี้ชื่อชีตไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราสร้างชีตเปล่าขึ้นมาเพื่อจะรับค่าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านทำการกดปุ่มบันทึกนะครับ กดปุ่มบันทึกไว้นะครับ จากนั้นให้กดปุ่มเรียกใช้ตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้สคริปต์มันทำงานนะครับ ก็คือให้มันไปแปลงนะครับกขคงเป็นตัวเลขตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ก็กดเรียกใช้แบบนี้ครับ ซึ่งในการเรียกใช้ครั้งแรกเนี่ยครับสคริปต์เนี่ยมันจะต้องขออนุญาตหรือว่าขอสิทธิ์นะครับ ขอสิทธิ์เข้าถึงบัญชีอีเมลของเราก่อนนะครับ เพราะว่านะครับมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เราก็ตรวจสอบสิทธิ์ก่อนอย่างนี้ครับ คลิกตรวจสอบสิทธิ์นะครับ จากนั้นนะครับ ไปที่อีเมลของเรานะครับ เลือกอีเมลของเรานะครับ พอดีตรงนี้ผมใช้บัญชีองค์กรทำนะครับ มันก็จะมาที่อนุญาตเลยนะครับ แต่ถ้าท่านใช้ Gmail นะครับ พอเลือกบัญชีเสร็จมันจะขึ้นคำว่าขั้นสูงนะครับ ให้ท่านคลิกไปที่ขั้นสูง แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างนะครับ ไปที่วิเคราะห์ข้อสอบไม่ปลอดภัย ให้คลิกตรงนั้นก่อนครับ2 step ก่อน มันถึงจะมาถึงตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใช้บัญชีองค์กรมันจะข้ามขั้นที่ว่าเมื่อสักครู่นี้มานี่เลยนะครับ ก็กดอนุญาตได้เลยครับ ผมกดอนุญาตแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้านะครับสำเร็จตัวนี้มี error นะครับ cannot read get sheet of null โอเคนะครับบรรทัดที่ 12 นะครับ มันไม่รู้จัก get sheet 1 นะครับถ้ามันไม่รู้จักเนื่องจากว่าสคริปต์ตัวนี้ผมเขียนจากเดิมคือสคริปต์เขียนที่ชีตอันนี้แยกเป็นนะครับ แยกเป็นตัวนี้ออกมามันไม่รู้จักไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ตรงนี้ให้แล้วก็โค้ดครับที่ใช้งานได้เลยไปให้ท่านนะครับ ตรงนี้ผมจะต้องแก้นะครับนิดนึงนะครับ เป็นนะครับ spreadsheet ครับ dot get active sheet ตัวนี้ก็ต้องเป็น open by id ครับ เอาง่ายๆเลยทำแบบนี้นะครับ copy ตัวนี้มาครับ Ctrl C ครับ แล้วก็ครับเอามาแทนที่ตรงนี้นะฮะ Ctrl V นะก็ open by id ครับ เขียนเหมือนเดิม 2 ครั้งพูดง่ายๆนะครับ ก็กดบันทึกครับ เสร็จแล้วก็กดเรียกใช้ครับ อีกรอบหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ดำเนินการเสร็จแล้วดำเนินการเสร็จแล้ว 2 บรรทัดแบบนี้ถือว่ามันทำงานเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูผลลัพธ์กันครับ มาตรงนี้ครับ ชีตของเราครับนี่มาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยมาแล้วมันจะมาแค่คอลัมน์เดียวนะครับแบบนี้นะครับ001นี่ไล่ไปจนถึงครบทุกคนเลยครับ เราจะเอาตัวเลขตัวนี้แหละไปวิเคราะห์ข้อสอบตัวเลขนี้ไปวิเคราะห์ข้อสอบครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้ตัวเลขนะครับแต่ละแถวมาแบบนี้ทำไงต่อครับให้เรา Copy เลยทำง่ายสุดครับ หรือจะใช้วิธีการบันทึกออกมาเป็นแต่บันทึกมันต้อง2 step นะครับก็คือ ดาวน์โหลดออกมาเป็น Excel ก่อนครับ step ที่ 1 แล้วก็ไปบันทึก Excel เป็นไฟล์ text นะครับแต่ถ้าเราต้องการครั้งเดียวเลยก็คือนะครับวิธีการนะครับ คลิกที่แถวแรกครับคอลัมน์แรกเนี่ยแถวแรก แล้วเลื่อนไปหาแถวสุดท้ายกด Shift แช่ไว้ แล้วก็คลิกนะครับเลขสุดท้าย Ctrl C ครับ พอ Ctrl C เสร็จก็จะเป็นเส้นประวิ่งแบบนี้นะครับ และเราก็นะครับมาสร้างเป็นไฟล์ text ครับผมจะคลิกขวาขึ้นมานะครับ แบบนี้คลิกขวาที่หน้าจอครับแล้วก็ new นะฮะ แล้วก็เลือกเป็น text document นะครับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอาจจะตั้งชื่อก็ได้ นะครับตั้งชื่อเป็นวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ ข้อสอบนะครับ วิเคราะห์ข้อสอบ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกไฟล์ text ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ ก็คือวางลงไปนะครับเนี่ยมันก็จะเอานะครับ ตัวเลขตั้งแต่ คนที่ 1 แถวที่ 1 001เนี่ยไปจนถึงคนสุดท้ายนะครับ เราจะเอาไฟล์นี้แหละไปทำวิเคราะห์ข้อสอบต่อนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะวิเคราะห์ข้อสอบเราจะต้องมีการเฉลยครับ การเฉลยให้ทำยังไง ก็ให้มานะครับ เอา cursor ไว้ตรงบรรทัดแรกกด enter ลงมานะครับ แล้วก็ระบุนะครับเป็น 000ครับเฉลยต้องอยู่บนสุดแถวแรกเลยครับ ซึ่งนะครับผมได้เตรียมเฉลยไปแล้วครับ อันนี้คือไฟล์เฉลยก็จะ copy เลยครับ Ctrl C มาครับ แล้วก็วางตัวนี้ลงไป Ctrl V ครับ เฉลยก็ต้องเป็น 000ครับ แล้วก็ครับข้อคอถูกข้อขอถูกนะครับข้อที่ 3 ข้อขอถูกข้อที่4กอไก่ถูกอะไรอย่างนี้ก็ไล่ไปครับ1กอไก่ครับ2คือขอไข่3คือคอควาย4คืององูก็ไล่ไปเฉลยให้ครบ 20 ข้อนะครับ อันนี้คือต้นฉบับทำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เซฟเลย ไฟล์เซฟนะครับ เซฟเสร็จปิดได้เลยนะครับ ตัวที่เราจะเอาไปวิเคราะห์ครับ พอเราเตรียมข้อมูลดิบแบบนี้พร้อมที่จะวิเคราะห์ เราก็ไปเปิดโปรแกรมนะครับที่เราติดตั้งไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ Simple Item ครับ Analysis ครับ SIA ก็เปิดขึ้นมาแบบนี้ครับนี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะฮะ จากนั้นไปที่ปุ่ม Start ตรงนี้ครับ คลิก Start นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Browse นะครับ ไปเปิดเอาไฟล์เมื่อสักครู่นี้ของเรานะครับ ผมเอาไว้ที่ Desktop ครับ เราก็ไปหาไฟล์นั้นที่ชื่อว่าวิเคราะห์ข้อสอบครับ เนี่ยได้แล้วนะครับ วิเคราะห์ข้อสอบ กด Open ครับ กด Open จากนั้นกดปุ่ม Next ตรงนี้ครับ เปิดไฟล์ text ขึ้นมาก็กด Next นะครับ เลือกสถิติที่ต้องการนะครับว่าต้องการให้นะครับมันวิเคราะห์อะไรบ้าง เราก็เอาทั้งหมดเลยนะครับ แม้แต่ประสิทธิภาพตัวลวงเอาก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก 4 ตัวเลือกครับเมื่อกี้เป็น4 choice นะครับกขคงนะครับ จากนั้นกดปุ่ม analyze นะครับ กดปุ่ม analyze นะครับ แล้วนะครับ ถ้านะครับ ระบบมันสมบูรณ์นะครับไม่มีปัญหาครับ พอกดปุ่ม finish มันจะมีไฟล์ Word ขึ้นมาให้เรานะครับแล้วก็เอาไฟล์ Word นั้นไปปริ้นได้เลยครับเดี๋ยวผมจะลองกด finish ดูครับ ทีนี้มันบอกว่า error นะครับ runtime ครับ ไฟล์ถูกย้ายนั่นนี่โอเคครับมันหาไฟล์ที่ชื่อว่า result.doc ไม่เจอนะครับ ถ้าเจอปัญหากรณีนี้นะครับแปลว่ายังไม่สำเร็จ และจะแก้ปัญหานี้ยังไง เราก็ทำการกดปุ่มโอเคไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปแก้ปัญหากันนะครับกรณีที่เจอแบบนี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับเราก็นะครับเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับเราติดตั้งเสร็จเนี่ยนะครับเราตอนที่เราแตกไฟล์ setup เนี่ยครับมันจะมีโฟลเดอร์นี้ครับที่ชื่อว่า support นะครับ มาที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ตอนที่เราดาวน์โหลดลงมานะครับ เราจะเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า support นะครับให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ support นะครับ แล้วก็มาเปิดโปรแกรมด้วยนะครับไอคอนตรงนี้นะครับ SIA ครับแอปพลิเคชันตัวนี้ครับให้เปิดใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับแบบนี้นะครับ จากนั้นทำเหมือนเดิมครับกดปุ่ม Start ครับ แล้วก็มาที่ Browse ครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์วิเคราะห์ข้อสอบของเราเช่นเคยครับ วิเคราะห์ข้อสอบอยู่ไหน ไฟล์นี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Open ครับ แล้วก็กดปุ่ม Next ครับ ทำเหมือนเดิมครับคลิกไปที่ประสิทธิภาพของตัวลวงครับ เลือกแบบ4ตัวเลือกครับ จากนั้นกดปุ่ม Analyze ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับกดปุ่ม Finish ครับ ทีนี้นะครับนั้นน่าจะได้มาแล้วนะครับก็จะเปิดไฟล์ Word ขึ้นมาแบบนี้นะครับชื่อว่า Result นะครับ ผลการตรวจคะแนนวิเคราะห์ข้อสอบครับ20 ข้อนะครับผู้ข้อสอบ 68 คนนะครับ คะแนนดิบนะครับ แล้วก็ Z score T score นะครับแล้วก็มันก็จะแปลผลแปลค่าออกมาตามนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะดูผลดูค่าครับสถิติพื้นฐานนะค่า mean ค่า median มัธยฐาน <laughs> ค่าฐานนิยมนะครับค่าพิสัยเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับความเบ้ความโด่งโอ้โหได้มาทุกค่าเลยนะครับคุณภาพของข้อสอบนะครับความเที่ยง KR 20นะฮะ KR 20 KR 21 เป็นยังไงนะครับเราก็ต้องไปศึกษาเรื่องของนะครับการวิเคราะห์ข้อสอบครับความยากความง่ายนะครับ เขาก็จะบอกว่าแต่ละข้อนะครับ ยากมากค่อนข้างง่ายอะไรต่างๆใช้ได้ใช้ไม่ได้เห็นไหมตัวลวงเป็นยังไงแต่ละข้อนะครับ จำแนกดีไม่ดีครับอันนี้ก็จะเป็นผลของการวิเคราะห์ออกมาให้เราแบบละเอียดเลย ครับเราก็เอาตัวนี้แหละไปปรับปรุงข้อสอบนะครับของเราครับหรือไม่ก็เอาไปปริ้นนะครับรายงานทางวิชาการต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็นะครับเราสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อสอบนะครับจาก Microsoft ไม่ใช่โทษทีเราสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อสอบจาก Google Form นะครับที่เราให้นักเรียนสอบนะครับสามารถที่จะวิเคราะห์ออกมาได้แบบนี้เลยนะครับยังไงก็ไปลองใช้งานกันดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ